สวัสดีครับเรามาที่ของฝากนะครับกะละแมทูลใจสุดยอดของฝากจากธาตุพนมครับ กะละแมทูลใจมาครับข้างในกันเป็นยังไงบ้าง ว้าว
มีอันใหม่ไหมคะ
ไม่วันวันใหม่
อันใหม่เหรออ๋อไม่ใช่อันใหม่นั่นไม่ หนูมารอบที่แล้วหนูได้ชิมหนู
หาแต่กิน
มีทั้งใหม่และไม่
ติดใจค่ะอันใหม่ มีทั้งใหม่และไม่
ไม่แล้วไม่
อ่า
อ่าชอบอันใหม่ ชอบอันใหม่
ได้หมดเลย
ขายยังไงบ้างครับเนี่ย
ร้านนี้ไม่มีเก่าเพราะว่าขายไม่ทัน
มีห้าสิบมี ห้าสิบมีร้อยร้อยห้าสิบสามร้อยค่ะ
อ๋อ โอ้ร้อยร้อยห้าสิบสามร้อย
จ้า
เออที่ไปฝากสำนักงานหนึ่งถุง ที่ไปฝากเพื่อนเราหนึ่งถุง
โอเคครับ
กินหนึ่งถุง
จะขอชิมเขาใช่ไหมน่ะ
ไม่ได้ขอ โอ้ยพอได้ขอเพิ่นก็ให้ซีมเอง
ไม่ขอแต่แต่แต่ให้ให้เอง
มอบ
อันนี้สามร้อยเหรอ
อะไรนะเมื่อกี้ไอ้ รถคันหนึ่งมาซื้อก่อนแล้วพวกหนูเลยบอกไปหากินข้าวก่อนนะพวกหนูไปซื้อทีหลัง
อ่ามาแกะให้กินหน่อยสิ
ท่านมาแล้วค่ะรถตู้อีกคัน
มานะอย่า
กินอันนี้แหละ
เออมีใหม่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับอันนี้เป็นเป็นต้นตำรับเลยใช่ไหม
ค่ะ
ที่สุด
ที่สุด
เจ้าของสูตร <laughs> พรุ่งนี้จะทำบุญให้ครบรอบ
อ๋อไหนกินด้วยเธอ
มันเสียเมื่อไหร่คะ
เสียปีหกศูนย์ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้อะไรนี่คือมันคือชิ้นใหญ่แท้
อันนี้คือ
ไม่
หัวใจกะละแม
ใช่
อ๋อนี่คือหัวใจกะละแมนะครับที่ใคร
ใช่
ร้อยหนึ่งจ้า
ชอบกิน
อร่อย
ก็คือหัวใจกะละแมนี่หมายถึงอะไร
ตัวที่ติดกระทะนะครับ
สูตรกระทะ
มันจะมีน้อยมาก
อ๋อนี่หัวใจกะละแมนะครับ
ใช่ มาอย่างนี้ก็มากินตรงนี้เลย
นี่
มาถึงที่แล้วก็ต้อง
ต้องกินอันนี้แหละค่ะ
อืม สวัสดีครับเราอยู่ที่ทุนแม่ทุนใจกะละแมนะครับ
อืม
ต้นตำรับของธาตุพนมอืมอีกครั้งหนึ่งดิ
อร่อยจริงๆบอกเลย
จะจับก่อน อันนี้คือหัวใจของกะละแมก็คือ ของกะละแมที่ส่วนของ
เอ้าทำไมได้เยอะขนาดนี้
ไม่ใช่
ที่มันติดต้นกระทะ
เนี่ย
อันนี้มันที่มันติดตรงกระทะ
นี่เหรอ
อืม
อุ้ยอร่อยไหมครับ
ส่วนนี้เราไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่ขาดค่ะ
ไม่ได้ขายค่ะ
มาถ้าเหลือ
อืม
มันไม่มีมันมีน้อย
ก็ได้ชิม
โอ้ไม่ไม่ไม่หวานมากร้านนี้
เออร้าน
จะออก
อร่อย
นี้ไม่หวานมากค่ะ
มันหอมนะครับ
ก็ถ้ามาทีไรก็ต้องมาซื้อร้านนี้ก็จะได้ไปซื้อร้านอันนี้หนูถุงเล็ก
อืม ก็มีราคาห้าสิบร้อย
แล้วก็ถุงใหญ่สอง
ร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยนะครับอันนี้เป็นของฝาก เดี๋ยวขอกินก่อน อร่อยอร่อยติดใจเลยครับ โอ้ตำนี้
ติดใจไม่ติดฟันนะคะ
อืม จับจับ
มาตั้งแต่สมัย พระเจ้ากวนอะ แล้วก็แบบว่าได้กินด้วยได้ติดใจเลย
ถุงละร้อยค่ะ
อืม
โอ้ยใจเลย
อือหืออร่อย
อันนี้หนูถุงเล็กหนึ่งถุง
ในหนึ่งถุงก็คือ
อะไร
สองร้อยห้าสิบค่ะ อ่าฮะ
อือหือ
หนึ่งสองสามสี่เป็นห้าร้อย
อร่อยมากๆ นี่คือแม่กะละแมแม่ทูลใจนี่คือต้นตำรับตรงนี้ใช่ไหมครับ กะละแมแม่ทูลใจ กะละแมในตำนานนะครับใบตองห่อหอม เหนียวนุ่มหวานอร่อยเคี้ยวเพลินอร่อยจริงครับ
อันเดียวใช่ไหมคะ
อืม นี่คือสุดยอดของฝากจากธาตุพนมครับ อืม อยากเข้าไปถ่ายข้างในยังเลยแต่ว่าไม่ได้ ขอบคุณท่านเจ้าของร้านนะครับ ก็ เรามาอุดหนุน กะละแม ทูลใจนะครับกะละแมแม่ทูลใจอยู่ที่ เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สิบสี่ ถนน พนมพนารักษ์ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ นี่เป็น ส่วนนี้เป็น ห่อใช่ไหมฮะ
จ้า
อ๋อ หลังจากที่กวนเสร็จแล้วเนาะ
อ๋อ
ตรงนี้ส่วนที่กวนเสร็จแล้วเนี่ยก็ห่อ
อ๋อแล้วก็แผนกบรรจุ
โอ้ ตัวนี้เป็นห่อนะครับ
อืม
และเราก็จะมาชั่งกิโล
ครับด้าน
บรรจุนี้ใช่ไหมครับ
ประกันสังคมเงินสมทบ
ถุงเลขห้าสิบบาทนี่กี่ขีดครับ
มันมีป้าย
อ๋อ
ครับ
สามร้อยบาทนี่ก็คือเก้า เก้าร้อยขีดเออเก้าร้อยกรัม
จะทำแผนกแพ็ค
นะครับ สี่ร้อยห้าสิบกรัมก็ห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยแปดสิบกรัมเป็นร้อยบาท แล้วก็ร้อยสี่สิบกรัมเป็นห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ ขอบคุณท่านเจ้าของร้านที่อนุญาตให้เข้ามาถ่ายด้านในนะครับ นี่
ดูสถานที่กวนเลยครับดูเตาเลยครับ
<laughs> นะครับ โอ้นี่ครับมาอยู่ถึงเบื้องหลังของ ถือว่าเป็นโรงงานผลิตนะครับ เตาตรงนี้ ตรงนี้เป็นเตากระแมเนาะ นะอ่าเตากวนกระแมนะครับ นี่ นะครับโอ้อยู่เบื้อง อยู่บ้างข้างในเลย นี่เป็นความโชคดีของ ทางทีมงานนะครับ ที่เข้ามา อุดหนุน ที่ร้านแล้วก็ ทางเจ้าของร้านให้เข้ามานี่ทุกอย่าง ถูกหลักอนามัยนะครับ สะอาด นะครับ สะอาดถูกหลักอนามัยเนี่ย นะครับ ด้านในโปร่ง นะครับ นี่คือ กะละแม ถือว่าเป็นต้นตำรับของ อำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมที่พวกเรา มาอุดหนุนนะครับ ว้าว อันนี้เครื่องหยอด ถ้าเครื่องหยอดนี่คือเราก็จะได้เป๊ะๆใช่ไหมตามกี่กรัม
เดี๋ยวนี้พนักงานก็สองฝั่ง
อ๋อ นะครับ นี่เป็น กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นยกระดับสถานประกอบการด้วยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติและดิจิตอลนะครับ ให้ดีให้ดีพร้อมนะครับ เนี่ยเป็นโครงการภายใต้ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ การพัฒนาประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ระดับ ระบบอัตโนมัติและดิจิตอลนะครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้จากมหาวิทยาลัย ขอนแก่นเนาะ
จ้ะ ปัจจุบันยังทำแบบนี้อยู่
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือแบบ แบบโบราณแบบที่เราทำ
ค่ะแบบโบราณ
นะครับ นี่สุดยอดเลย กินตลอดเราไม่เคยเห็นเบื้องหลังนะครับทุกท่านก็จะได้เห็นเบื้องหลัง การทำของ อ่า อันนี้เราทำเป็นครอบครัวหรือว่า
เป็นกลุ่มชุมชน
กลุ่มชุมชน
ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ หอมอร่อยเลยเมื่อกี้ได้ ชิม
ชิมหรือยังคะ
อ่าได้ชิมไอ้ที่ก้อนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
ตอนนี้ตอนแรกไม่เคยรู้นะ
เรียกหัวใจกะละแม
อ่าหัวใจกะละแมนะครับเนี่ย
<laughs>
พลาดไม่ได้เลย โอเคครับขอบคุณมากครับ
แต่ก่อน คนที่เขาทำไม่นั่นน่ะ
วันนี้ชิมไหมอยากครับรุ่นนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตรงชิมตรงนั้นนะครับเพิ่นเอาให้ให้ชิมอยู่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนเช่น
ขอบคุณมากครับ